สวัสดีค่ะ พบกับหมอทิพย์ปณิชานะคะ วันนี้ทำคลิปสั้นๆ สนุกๆนะคะนะให้แก่ เอฟ ซี ของแม่หมอและเพื่อนๆทุกคนนะ ในหัวข้อที่ว่าโอกาสดีๆ หรือโชคลาภลอยทางการเสี่ยง ณ เวลานี้คุณจะมีโอกาสบ้างไหม แม่หมอมีกองการ์ดมาให้เลือกทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่งพลังงานหมายเลขห้า กองที่สองพลังงานหมายเลขหก กองที่สามพลังงานหมายเลขเจ็ด เมื่อเข้ามารับชมรับฟังแล้วเลือกได้เลยจ้า แม่หมอขออ่านพลังงานหมายเลขห้า กองการ์ดที่หนึ่งพลังงานหมายเลขห้าช่วงนี้นะคะได้ Hierophant แม่หมอคิดว่าการงานของคุณ คุณจะได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของงานนะหากคนที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของงานและคุณก็เป็นคนตรงๆนะคะนะมีความสามารถรอบด้านแต่อาจจะทำอะไรช้าสักนิดหนึ่งตัดสินใจช้าสักนิดหนึ่งตามด้วย Justice เห็นไหมคุณจะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆและคุณจะได้รับความเป็นธรรมแน่นอนในเรื่องงานส่วนในเรื่องเงินหรือโชคลาภลอยไพ่ของสามไม้เท้าแม่หมอคิดว่าคุณต้องมีตัวช่วยหรือประสานงานนะคะนะพลังงานของโชคลาภลอยค่อนข้างน้อยสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองการ์ดพลังงานหมายเลขห้านี้นะคะแต่อย่าท้อใจไปนะคะนะทำอะไร พอตัวหรือต้องให้คำ มีคำปรึกษาจากเพื่อนๆนะคะคุณจะมีโอกาสได้รับโชคลาภนั้นนะคะ พลังงานหมายเลขต่อไปได้เลยค่ะ พลังงานหมายเลขหกนะเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหกในเรื่องการงานนะได้ไพ่ของสองไม้เท้าคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะในหน้าที่การงานนะอาจจะต้องเจรจาหรือพบปะผู้คนนะคะนะและ ใบที่สองไพ่ของราชาถือดาบเห็นไหมหากเรื่องการงานของคุณมีปัญหาณช่วงนี้คุณไม่ย่อท้อคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันนะหากอยู่ในที่นิ่งๆของคุณคุณก็เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นและพร้อมที่จะต่อสู้และฝ่าฟันในเรื่องงานให้ไปถึงฝั่งฝันและผลสำเร็จตามด้วยเรื่องโชคลาภนะใบที่สามเขาบอกว่าวันนี้ณเวลานี้โชคลาภอาจจะน้อยนิดและนิ่งเงียบสักนิดนึง The Hermit นะแต่ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะคะโอกาสหน้ายังรอนะคะเพื่อนๆคะตามด้วยกองการ์ดที่สามพลังงานหมายเลขเจ็ดนะในเรื่องโชคลาภนะคะพลังงานหมายเลขเจ็ดได้ไพ่ของเอ่อ สามดาบนะในช่วงเรื่องโชคลาภแม่หมอคิดว่าณช่วงนี้โชคลาภของคุณนะอาจจะต้องอ่ามีบุคคลที่สามอาจจะมีคนมาแนะนำนะเธอชอบอันนี้ไหมนะอาจจะมีโชคลาภจากบุคคลที่สามแต่โชคลาภนะอาจจะทำให้เราต้องคิดมากคิดเยอะสักนิดหนึ่งเพราะพร้อมด้วยความทุกข์ความเจ็บปวดเข้ามาด้วยแต่ว่าเรามีโอกาสมากๆนะคะส่วนในเรื่องงานนะคุณได้ไพ่ของแปดไม้เท้าหากงานช่วงนี้ มันมีเรื่องของการเดินทางติดต่อสื่อสารนะ หากเป็นงานที่เราต้องเดินทางอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ระยะยาวคุณจะประสบความสำเร็จ มีการริเริ่มผลิดอกออกผลที่ดีงามนะคะ และบทสรุปโชคลาภครั้งนี้ เพื่อนๆที่เลือกกองการ์ด ที่สามพลังงานหมายเลขเจ็ดนะ คุณได้สองเหรียญ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภทางการเสี่ยงโชคมากที่สุดณเวลานี้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจทุกๆกองการ์ดนะคะ วันนี้ขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีสุขมีโชคลาภกันทุกคนนะคะ นะ สวัสดีค่ะ